คุณเคยฝันไหมว่าจะมีที่ดินคล้ายสวรรค์บนดินที่ชื่อว่าภูเรือ ที่ดินที่อากาศเย็นสบายตลอดปี ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างเจอทะเลหมอกลอยระเหยเหนือขุนเขา หายใจเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความสดชื่นที่หาไม่ได้ในเมืองกรุง โอกาสดีกับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 2 ไร่ ในอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยกำลังรอคุณอยู่ และนี่ไม่ใช่แค่ที่ดินธรรมดา แต่เป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ทั้งเพื่อการพักผ่อน การลงทุน หรือธุรกิจท่องเที่ยวที่จะทำกำไรให้คุณไม่รู้จบ ทำเลทอง ที่ลงตัว คำนี้เหมาะกับที่ดินแปลงนี้ที่สุดครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลภูเรือแค่นี้ก็มูลค่าพุ่งแล้วครับ แต่รู้อะไรไหมครับ ถึงจะอยู่ในเขตเทศบาล แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติแบบเต็มๆ คุณจะได้สัมผัสวิถีชีวิตที่ลงตัวที่สุด ระหว่างความสะดวกสบายของเมือง และความสงบของธรรมชาติ ใกล้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น อุทยานแห่งชาติภูเรือแค่ 5 กิโลเมตร ขับรถไม่ถึง 5 นาทีไฮตากแลนด์สุดโรแมนติกแค่ 10 กิโลเมตร ทุ่งดอกไม้รอให้คุณไปถ่ายรูป ลานคริสต์มาสยอดฮิตแค่ 4 กิโลเมตร คริสต์มาสนี้คุณและครอบครัวต้องไม่พลาด ตลาดสดเซเว่นโลตัสแค่ 3 กิโลเมตร ช้อปปิ้งสบายๆ ไม่ต้องเดินทางไกล สำนักงานเกษตรที่สูง จุดชมวิวแม่คะนิ้ง 25 กิโลเมตร สุดยอดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ต้องมาเห็นสักครั้งในชีวิต สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ไฟฟ้า มีแล้ว ประปา พร้อม มีเพื่อนบ้านอบอุ่น ตรงนี้มี ถนนสะดวก แน่นอน และกำลังจะมีถนนคอนกรีตใหม่เอี่ยมไปถึงอุทยาน ภายใน 2 ปีนี้ คิดดูสิ ตอนนี้ที่ดินราคาเท่านี้ แต่เมื่อถนนสร้างเสร็จ ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไปอีกกี่เท่า นี่คือจังหวะทองที่คุณต้องคว้าไว้ ลักษณะพิเศษของที่ดินสวยเกินบรรยาย หน้ากว้างติดถนนถึง 40 เมตร คุณรู้หรือไม่ว่านี่หมายถึงอะไร หมายถึงโอกาสมหาศาลในการออกแบบ จินตนาการถึงทางเข้ารีสอร์ทสุดอลังการ ร้านกาแฟริมถนนที่ดึงดูดทุกสายตา หรือบ้านพักตากอากาศที่มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ พื้นที่มีลักษณะเป็นเนิน slope ลงอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับการสร้างรีสอร์ท เพราะทำให้ทุกห้องพักมีวิว ทุกห้องพักมีระดับความสูงที่แตกต่างกัน ทุกห้องพักรู้สึกเป็นส่วนตัว สถาปนิกและนักออกแบบต่างฝันถึงพื้นที่แบบนี้ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด วิวรอบทิศ 360 องศา ไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหน คุณจะเห็นทิวเขาสลับซับซ้อนเหมือนภาพวาด ท้องฟ้าสีคราม ไร้มลพิษในหน้าหนาว แม่คะนิ้งลอยระเหยเหนือหุบเขา เหมือนอยู่บนสวรรค์ ในหน้าฝน เขียวชอุ่มไปทั่วทุกทิศทาง ในหน้าร้อน อากาศยังคงเย็นสบายกว่าในเมืองหลายสิบองศา และที่พิเศษสุดๆ พื้นที่นี้เป็นเส้นทางจักรยานเสือภูเขา และมินิมาราธอนประจำปี นักกีฬาและนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาทุกปี คิดดูสิว่าถ้าคุณมีรีสอร์ทหรือร้านกาแฟตรงนี้ ลูกค้าจะหลั่งไหลมาเองโดยธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวและการเติบโตที่เป็นโอกาสทองในการลงทุน อุทยานแห่งชาติภูเรือ แหล่งท่องเที่ยวระดับตำนาน ที่คนไทยทั่วประเทศรู้จัก และต้องการมาเยือนสักครั้งในชีวิต ทำไมนักท่องเที่ยวถึงแห่กันมาที่นี่ไม่ขาดสาย อุทยานแห่งชาติภูเรือจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ อากาศหนาวจัด บางครั้งติดลบ คนไทยใฝ่ฝันที่จะมาสัมผัสอากาศแบบนี้ ดอกไม้เมืองหนาวที่ไฮตากแลนด์ สีสันสดใสท่ามกลางอากาศเย็น เทศกาลคริสต์มาสประจำปีที่คึกคัก นักท่องเที่ยวแน่นขนัด วัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าสนใจ อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร และข่าวดีที่สุด พื้นที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด เพื่อนบ้านกำลังขยายตัว โครงการถนนคอนกรีตใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ราคาที่ดินกำลังจะพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง นี่คือจังหวะที่นักลงทุนฉลาดจะไม่พลาด เมื่อถนนสร้างเสร็จ เมื่อนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น คุณจะยืนอยู่ตรงจุดที่ดีที่สุดแล้ว ในขณะที่คนอื่นยังเสียใจที่ไม่ได้ตัดสินใจในวันนี้ เงินของคุณจะงอกเงยอย่างน่าอัศจรรย์ ลองจินตนาการธุรกิจที่สามารถทำได้บนที่ดินแปลงนี้ รีสอร์ทบูติกสุดหรูห้องพักเพียงไม่กี่ห้อง แต่ราคาสูง นักท่องเที่ยวยินดีจ่ายเพื่อวิวและบรรยากาศแบบนี้ รายได้เฉลี่ย หลายหมื่นบาทต่อวันในช่วง high season ร้านกาแฟวิวภูเขาใครๆ ก็อยากมานั่งจิบกาแฟพร้อมชมวิวที่สวยที่สุด ร้านกาแฟที่วิวดีเป็นที่นิยมมากในโซเชียล ขายกาแฟ บ้านพักตากอากาศส่วนตัว และปล่อยเช่าในช่วง high season ค่าเช่าคืนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทในช่วงหน้าหนาว ฟาร์มเกษตรเชิงท่องเที่ยวปลูกดอกไม้เมืองหนาว สตรอเบอรี่ หรือพืชเมืองหนาวอื่นๆ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม เก็บผลผลิต และซื้อกลับบ้าน ธุรกิจแนวนี้กำลังเป็นที่นิยม คิดดูสิครับ นักท่องเที่ยวเดินทางมาภูเรือทั้งปี ทั้งหน้าหนาว หน้าฝน และแม้แต่หน้าร้อนเพื่อหลบร้อนจากในเมือง ธุรกิจของคุณจะมีลูกค้าไม่ขาดสาย และอย่าลืม ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนถึง 40 เมตร คุณจะสร้างจุดเด่นที่ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวได้อย่างง่ายดาย เขาขับรถผ่านก็ต้องหยุดแวะ ธุรกิจรุ่งแน่นอน นัดดูที่ดินได้ทุกวันได้ที่ 0812610807 นะครับ ตัดสินใจก่อนได้เปรียบก่อน อย่าปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปนะครับ